อร่อยมากเลยนะกล้วยเนี่ยมีประโยชน์มากๆ
ใช่แล้วโอ้ของพี่เอกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่พี่เอก
หืม
วันนี้อากาศร้อนร้อนนะ
เออจะไม่ถามหรือว่ากินอะไร
กินอะไรอ่ะ
นี่ไงน้ำยาล้างห้องน้ำ
<laughs> เดี๋ยวก่อนกินได้ที่ไหน
ไม่ใช่น้ำองุ่นผสมเกลือแร่
โอ้น้ำองุ่นผสมเกลือแร่
ใช่แล้ว
โอ้วันนี้คนในเมืองไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
อ๋อเราตื่นเช้าเกินหรือเขาตื่นสายเกินก็ไม่รู้อ่ะ
พี่ฝนคิดว่าเขาน่าจะตื่นสายกันเกินไปนะ
เออเรา
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เราทำอะไรกันดีอ่ะ
เรามาทำความดีกันมั่งเถอะ
เอออย่างเราเนี่ยนะทำความดี
ใช่แกล้งเพื่อนกันมามากแล้วเรามาทำความดีกันมั่งดีกว่า
<laughs> เฮ้ยพี่เอกไม่เคยแกล้งเพื่อนพี่ฝนนั่นแหละ
จริงเหรอ
ใช
เดี๋ยววันนี้เราจะทำความดีเราจะแจกเงิน
่ แจกเงินเลยเหรอเงินใครอ่ะ
ใช่ เงินใครก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะเปย์
ต้องเปย์ด้วยเหรอแจกเงินเหรอ
เออเราต้องต้องแจกเงินแต่แบบว่าเราจะไปชุดนี้ไม่ดีนะ
นี่เดี๋ยวพี่เอกแบกเงินขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวเขาจำพวกเราได้
ฮะ
เดี๋ยวเขาจำเราได้
จำได้ อ้าวแล้วเราจะทำความดีทำไมถ้าเขาจำไม่ได้อะ
เออจำไม่ได้อ่ะดีแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนน่ะจะแปลงร่างเป็นนางฟ้า
หือ
แปลงร่างเป็นนางฟ้าแล้วก็เอาเงินไปแจกพวกเขาอ่ะดีป่ะล่ะ
จำผิดหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนในนี้ไงเหมือนยูทูบเบอร์ที่เขาทำกันน่ะ
ใครทำมายูทูบเบอร์อะไรแจกเงิน
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนก็เคยดูมา หลายเจ้าเลย
หลายเจ้าเลยเหรอ
เออหลายเจ้าเลยเดี๋ยววันนี้เราจะเป็นเจ้าต่อไป
อ๋อ เจ้าต่อไป
โอเคไหม
แจกเงินในเกมอ่ะเหรอ
ใช่แจกเงินในเกมนี่แหละ
เอานะเงินจริงไม่ค่อยมีแจกเงินในเกมไปก่อนแล้วกันนะ
ใช่แจกเงินอันนี้แหละทุกคนอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าตกลงนะ
อ่ะ
แปลงร่างเป็นนางฟ้ากันดีกว่า
แล้วเราจะแปลงกันตอนนี้เหรอ
เออเราก็แปลงกันตอนนี้แหละ
อ่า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 เดี๋ยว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 
โอเคไหมโอเคไหม
เดี๋ยวหันให้ตรงๆก่อนจะได้แปลงพร้อมๆกันนะ
เออเดี๋ยวเราแปลงพร้อมๆกันนะพร้อมยัง
เอาแปลงพร้อมกันใช่ไหม
อ่ะแปลงพร้อมกันแล้วนะ
เอาแปลงพร้อมกันนะถ้าถ้าแปลงเอาท่าไหนดีอ่ะ
ท่าไหนอ่ะนี่ไงนี่ไงปึ๊บนี่ไงนี่ไง
ต้องกระโดดแปลงอย่างนั้นใช่ไหม
เออต้องกระโดดแปลงนี่อ่ะพร้อมยัง
อ่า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 
พร้อมนะพร้อมนะ
อ่าพร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมมานานแล้ว
ทำไมกระโดดได้พร้อม <laughs> ทำไมมันกระโดดได้พร้อมกันน่ะ
เอาไป
เอาใหม่อีก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงเองแปลงแปลง ร่า
ว้า
ง เรียบร้อยแล้วอ่ะ อย่างเท่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกเวียนหัวขอกลับร่างเดิมก่อนได้ไหม
อย่างเท่เลยอ่ะโหสุดยอดไปเลย
เออเออเดี๋ยวพี่ฝน
ฮะ
ทำไมเรามีปีกข้างหนึ่งเป็นมารอีกข้างหนึ่งเป็นเทวดา
เอาสงสัยเราแกล้งเพื่อนบ่อยเกินไปอะดิ
เฮ้ยพี่เอก
ได้แค่นี้
พี่เอกเกี่ยวด้วยเหรอ
ได้แค่นี้อ่ะ เออ
เดี๋ยวนะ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 
ทำไมหรอ อะไรทำไม
ฟันหายอ่ะ เฮ้ย ฟันหาย
แล้วทำไม ฟันหายอะ
ไม่รู้ พอแปรงแล้วฟันหายอ่ะ
งั้นหมายความว่าพวกเราต้องไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วล่ะฟันของเราจะได้กลับมาทำความดีกันดีกว่าพี่เอกปะ
หรืออันที่จริงแล้วพี่เอกเป็นนางคว้าฟันน้ำนมเนี่ย
ไปกันดีกว่าเร็ว
เอาไป
วู้ฮู้
พร้อมยังนางฟ้าฝน
ไปได้แล้วนี่รอมานานแล้วเนี่ย
กำลังไปเดี๋ยวก่อนดิ นี่ดูนางฟ้าเราบินไม่ไหวอะต้องขึ้นรถไปแทน
นี่ไงรถคันสีขาววันนี้เราจะไปทำความดีโอ้โหบ้านหลายหลังเลยอะ
โอ้โหโอ้นาเข้านาเข้า
โอ้บ้านเยอะมากเลยอะสุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแอบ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 เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีใครมีใครกระโดดกระโดดอยู่ด้านหลังเราด้วยอะ
เหรอ
นี่ไงนี่ไงบ้านนี้มีคนอยู่
บ้านไหนมีคนอยู่
นี่นี่บ้านนี้มีคนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านนั้นมีคนอยู่
เฮ้ยขอเข้าบ้านเพื่อนดีกว่า
ขอเข้าบ้านเพื่อนดีกว่า
ใช่ใช่ถ้าใครให้เราเข้าเราจะเราจะเปย์เดี๋ยวเดี๋ยวประตูเขาไม่ได้ปิดเฮ้ยสุดยอด
ประตู ประตูไม่ได้ปิดอะไร ประตูเขาล็อกอยู่ <laughs> เขาเปิดไว้ให้
เออ ประตูไม่ได้ปิดไม่ได้ล็อก เฮ้ยเขาเปิดไว้ให้อะสุดยอดเลยโอ้งั้นเราก็เปย์เลยก็แล้วกัน
โอ้ เรา เราเอามาเปเราเอามาเปนะ เรามาเปเลยนี่นี่
โอ้คุณทำความดีมากเลยอะวันนี้พวกเราเป็นนางฟ้าลูกเสี้ยวนะ
นี่ กีบเงินไปกีบเงินไปนี
นี่เลย ให้เลยโอ้
่โอ
สุดยอด้
สุดยอดเลย
โอ้รับเงินไปเลยนะโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยสุดยอดเลยอะปกติเพื่อนไม่ค่อยให้เข้าวันนี้เพื่อนให้เข้าเฉย
โดนัทน่ากินดีเหมือนกันนะเนี่ย
สุดยอดไปเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งในร้านหน่อยดีกว่า
ขอนั่งชมวิวในร้านหน่อยนะ
โอ้ยสนใจรับขนมโอ้สนใจสนใจมากเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกินนั่งกิน โอ้ยเป็นนางฟ้านี่มันดีจริงๆเลยนะ
เอาอะไรดีอ่ะพี่ฝน
เอาอะไรดีงั้นเหรอเดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่าอืมโดนัท
โดนัทสองชิ้น
ใช่เดี๋ยวขอโดนัทสองชิ้นนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอโดนัทสองชิ้น
โดนัทสองชิ้นนะครับ
ได้แล้ว เดี๋ยวเข้ามาเสิร์ฟใช่เปล่า
เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟหรอ
เสิร์ฟเราใช่ไหมอ่ะงั้นเราไปนั่งคอย นี่โอ้โหเป็นนางฟ้านี่ดีจริงๆเลยใครๆเขาก็ต้อนรับนะ
เออบรรยากาศดีนะเนี่ย
เออดีกว่าพวกเราเป็นตัวเราเองอะ
<laughs> เขาบอกว่าให้นั่งรอเลยนะคะ
ปกติเนี่ยเราเข้าบ้านใครเนี่ยไม่มีใครให้เข้าเลยนะ
เออ ดูดูดู
พอเป็นนางฟ้าปุ๊บ ให้เข้าปั๊บเลยโอ้เอามาเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟ
อุ้ยเขามาเสิร์ฟแล้ว โอ้โห
โอ
มีการมีการสัมผัสดูด้วย
้ สุดยอด
โอ้ อร่อยมากเลย
อร่อยอร่อย
โอ
โอ้ อร่อยอร่อยอร่อยมากเลย
้ อ ร่ อย
อ้อมอ้อมอร่อยสุดยอดไปเลยอะเดี๋ยวคิดตัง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 อันนี้ให้ทิปเลย
อื
โอ้เยี่ยมมากเลยเยี่ยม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 เลย
ม อ ร่อย
โอ้ยเป็นนางฟ้าที่ดีจริงๆเลยย่า ไป
ดีจังเลยนะ
พวกเรา ไปเจ้าอื่นกันต่อดีกว่านะ
ไปเจ้าอื่น ไปเจ้าอื่น ไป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 
เออเออ bye bye นะ bye bye นะ
อ่าจ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์
ไปไปจ่ายตังค์แล้วจ่ายตังค์แล้ว
เทคตังค์ไปเทคตังค์ไป
โอ้ยบ้านนี้ไม่มีใครอยู่ว่ะ
บ้านนี้ไม่มีใครอยู่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกดติ๊งต่องก่อนเผื่อเขามีคนอยู่
กดติ้งตองเหรอ
ติ๊งตอง
มีคนอยู่ไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีคนอยู่อ่ะ
ไม่มีคนอยู่ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเข้าบ้านอื่นดีกว่าวันนี้เรามาทำความดีแต่ว่าแต่ว่าพี่ฝนเตรียมอันนี้มานะ
เอาไปเข้าบ้านอื่นนะ แน่ใจเหรอ เตรียมอะไรมา เพื่อ
นิสัยเดิม
เฮ้ย
นิสัยเดิมๆปีกข้างๆมันยังเรียกร้องอยู่อ่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะเจ้าของร้านเป็นคนดีมากเลยอ้าวนั่งหลังเหรอ
ปีกข้างยังเรียกร้องอยู่เห็นเปล่าเห็นไหมเรามีแค่ลูกเสี้ยวเออเราเป็นลูกเสี้ยวทำไงได้อ่ะ
ปีกอีกข้างหนึ่งเหรอ พี่ฝนเอาเอาหลังนี้ไหม
ใจมันเรียกร้อง
หลังนี้มีบ้านเด็กอยู่ด้วยอ่ะ
ไหนไหนไหน
นี่ไง
ไหนไหนไหนลองลองดูสิติ๊งต่องแล้วเขาจะให้เราเข้าหรือเปล่าอ่ะ
เขาชื่ออะไรอ่ะไฮทา
ไฮทานิ
นิลินโด
รินโด
โอ้งง
เฮ้ยประตูไม่ล็อกเดี๋ยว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 
โอ้ยประตูไม่ล็อกงั้น ขอ
กดกิ่งก่อน
ขอเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ
กดกิ่งก่อน ไม่มีใครอยู่อ่ะ
ไม่มีใครอยู่อ่ะ
โอ้น่าเสียดายจังเลยเฮ้ยเขาเปิดน้ำทิ้งเอาไว้อ่ะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวปิดน้ำโอ้เราปิดไม่ได้อ่ะ
อ๋อขอเปิดทิ้งไว้เราปิดไม่ได้เราไม่ใช่เจ้าของบ้าน
โอ้ เราไม่ใช่เจ้าของบ้านเราเจ้าของบ้านนอนอยู่ข้างบนบ่าตามหาเจ้าของบ้านก่อน
อ้าว ทำไมโรงจอดรถเปิดแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังปิดอยู่เลย
เจ้าของบ้านนอนอยู่เปล่า
เจ้าของบ้านนอนอยู่หรือเปล่าอุ๊ย
เจ้าของบ้าน
นี่ไงเจ้าของบ้านมาแล้ว
เจ้าของบ้านมาแล้วเหรอ
เจ้าของบ้านมาแล้ว
ไหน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 เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
อยู่ไหนอ่ะ
เจ้าของบ้านเขาปิดประตูเลยเข้าไปจอดแล้วปิดประตูเลย
อ่ะ ปิดประตูเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวสงสัยเรายังเป็นนางฟ้าไม่เต็มตัวพี่เอก
อ่า เราต้องมาติ้งต่องติ้งต่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องบินก่อนต้องบินได้ก่อน
ต้องบินได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ฝนทำให้เราบินได้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเราเป็นนางฟ้าแล้วเราบินไม่ได้เนี่ย
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
เขาจะไม่เชื่อ
นี่แจกตังค์เจ้าของบ้าน
มานี่ก่อนเร็วมาบินได้ก่อนเร็ว
บินได้ด้วยเหรอ
บินได้ดิ
อ่ะบิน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 
เออเรามาบินให้เขาดูก่อนเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อเรามาเถอะหน้ามาเถอะหน้า
แล้วเราทำไงอ่ะ ทำอะไรกันนะ
มานอนที่โซฟานี่เร็ว
เราจะนอนที่โซฟาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ต้องนอนต้องนอนเลย
อ้าวพี่เอกไม่มีนอนอ่ะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่
แล้วมันได้ยังไงมันจะนอนไงอ่ะ
กดอี กด อี เอาใหม่กด อี เอาใหม่
กดอี เอาใหม่เหรอ
นั่งให้ได้นอนให้ได้ดิ
มันไม่ยอมนอนอ่ะ
นอนได้เด้
มีตรงอื่นให้พี่เอกไปนอนได้ไหมอ่ะ
งั้นพี่เอกเปิดบ้านใหม่เลยก็ได้
ทำไมพี่เอกต้องเปิดบ้านใหม่อ่ะ
เอา
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ได้ยัง
พี่ พี่เอกโดนอะไรก็ไม่รู้
พี่ฝนจะเป็นนางฟ้าแล้วพี่เอกเร็วๆมานอนเร็วๆมานี่มานั่งตรงนี้ก็ได้มาเดี๋ยวพี่เอกนอนเร็วๆ
พี่เอกออกจากตรงนี้ไม่ได้ ออกไม่ได้พี่เอกติดอะไรไม่รู้อ่ะพี่เอกเดินไปตรงอ้อสีเนี่ยเหรอโอ้พี่ฝนพี่เอกออกไงอ่ะ อ้าว วัด ออก <laughs> มันคืออะไรอ่ะอ๋อต้องกระโดดออกโอเครู้เรื่อง
มาเร็วมานอนอีกฝั่งหนึ่งเร็วๆกด อี เลย
อีไม่ได้อ่ะพี่ฝนยังไม่ได้ให้พี่เอกเป็นรูเมทนี่
รูเมทเหรอได้แล้วอ่ะ
อ่ะอีนี่ไง
อ่ากด อี นะ
อ่าแล้วไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวเราจะเป็นนางฟ้าแล้ว
มันจะบินยังไงล่ะนอนอยู่อย่างเงี้ย
นี่นะอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะ เอาล่ะพวกเราจะแปลงร่างเป็นนางฟ้า แปลงร่างแล้ว
อ้าวพี่ฝนพี่เอกติด
นี่ไงเราบินได้
บินตรงไหน
นี่ไงเราบินได้นี่ไงเห็นป่ะ
เดี๋ยว <laughs> อันนี้มาเรียกบินที่ไหนอ่ะ
นี่ไง เราบินได้แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องเชื่อเราแน่นอนว่าเราเป็นนางฟ้า
เราบินได้แค่นี้
นี่ไงเราบินได้สูงเท่านี้เลยเห็นป่ะเนี่ยเราลอยได้เห็นไหมบอกแล้ว
เฮ้ยตรงนั้นมีบ้านมาเกิดใหม่หลังนึงด้วย
เห็นเปล่า เนี่ยเราบินได้เห็นเปล่า
บินอะไรอ่ะพี่เอกขาดองแดงดองแดงอยู่เนี่ย
กระดองแดงเนี่ยลอยฟ้าเราเงยหน้าดูดิ เนี่ยเงยหน้าดูเห็นไหมเราบินได้จริงๆเห็นป่ะ
โอ้โหบินจากพื้นได้ไม่ถึงสองเซน
เออเราลอยได้เราบินได้เห็นไหม
มันเป็นลูกเสี้ยวนะบินได้
เฮ้ยเออมันบินได้แค่นี้แหละเราเป็นลูกเสี้ยว
แล้วไงต่อเนี่ย
เราก็เข้าบ้านเพื่อนดิเพื่อนคนไหนเราเข้าเราก็ให้เงินเขาไป
เราให้หมดทุกหลังอันนั้นอะไรกันน่ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
หืม
อ๋อร้านนี้เขาขายเค้กเมื่อกี้ที่เราเข้ามาไง
เราไปมาแล้วนี่นี่ตำรวจตำรวจ
ไหนตำรวจไหนตำรวจ
บ้านตำรวจนี่ไง
อ๋อนี่บ้านตำรวจเหรอ
บ้านตำรวจบ้านตำรวจเปิดบ้าน
โอ้ ตำรวจเปิดบ้านให้เราเหรอ
เขาเปิดไว้อ่ะเดี๋ยวพี่เอกลงมาหาเขาก่อนนะ อ้าวคุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจ
คุณตำรวจอยู่ไหนอะ
ผมเอาตังค์มาให้ครับผมเอาตังค์มา ผมเอาตังค์มาให้คุณตำรวจอยู่ในโรงจอดรถอ่ะ
ตำรวจอยู่ไหนอยู่ในโรงจอดรถเหรอเข้าไม่ได้อะ
นี่นี่เข้าข้างบน
เข้าข้างบนเหรอ
ฮะ
เราอุตส่าห์บินเข้าไปแล้วเข้าไม่ได้เนี่ย
เขา
ข้างบนไหนอ๋อนี่มันมีรูตรงนี้เหรอ
มาเร็ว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 
เดี๋ยวได้เปย์ตังค์ให้เขาก่อนโอ้ให้เราเข้าบ้านใช่ไหม
อ้าว
อ่ะโปยโปยโปย
พี่เอกโดนแบน
ทำไมอ่ะ
เขาแบนน่ะ
เขาแบนทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้เราเข้าบ้าน
ไม่ให้เข้าบ้านเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนพาเข้าเองมานี่มานี่มานี่มา
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่อยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยบ้าบ้านคุณตำรวจเนี่ยมาเร็ว
หน้าบ้านคุณตำรวจเหรอสงสัย
เร็วเร็วเร็ว
พี่เอกจะต้องเอาม้ามาขี่ก่อนสักตวงแล้วไม่ไหว
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนคอยแล้วเขาแบนทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาเร็วเดี๋ยวนางคว้าบอกวิธีเข้าบ้านเร็วเข้าเร็วเร็ว
บอกวิธีเข้าบ้านอีกเหรอ
เออเออเดี๋ยวบอกวิธีเข้าบ้านเร็วเร็วเข้าเร็ว
เขาแบนแล้วเราจะเข้าบ้านเขาทำไมอ่ะ
เข้าได้แน่นอนนอกจากที่เราจะเป็นนางคว้าแล้วเราเป็นนักมายากลอีก
โอ้ดูดิแดงแจ๋เลยอ่ะ
แดงเถือกเลยเหรอ
แดงเถือกเลยอ่ะ
โอ้ยเขาเขาจะไล่ยิงพี่ฝนด้วยอ่ะดูดิ
เขาจะยิงไงพี่ฝน
เฮ้ยเราเป็นนางฟ้านะ
เราเป็นนางฟ้ามาแจกเงินแท้
เราเป็นนางฟ้ามาแจกเงินนะทุกคนเอามาพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนพาเข้า
ๆอืม เอาเข้าเหรอ
เออเดี๋ยวพี่ฝนพาเข้าเข้าทั้งอย่างนี้แหละ
เข้าไปเงี้ยเหรอเข้าไม่ได้อะ
เข้าได้เด้
เขาแบนเราทั้งคู่เปล่า
เขาแบนพี่เอกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอีกรอบอีกรอบ
ฮะ
เออ
เอาพี่เอกไปนอน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
นอนทำไมอ่ะเขาแบน
โดดเข้าไปดิโดดเข้าไปดิ
กระโดดเข้าไปไม่ได้ดิ
เข้าได้ไหม
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เหรออ่ะงั้นนะอุ้ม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 
อุ้มใครอ่ะ
อุ้มเหย่อุ้มเหย่
อ่าอ่าอุ้มอุ้มอุ้มแล้วไงต่อ
อะไรเดี๋ยวพี่ฝนจะอุ้มพี่เอก
อ้าว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แล้ว
อุ้มมามาเร็วๆมาเร็วๆ
เออได้แล้วโอ๊ยโดนเพื่อนชน
ได้แล้วเห็นไหมพี่ฝนพาเข้าได้แล้วเห็นปะ
อ้อยเออเข้าได้แล้วจริงๆด้วย ว่าแต่ว่าเอ้ย เขาเขาโมโหอะไรสักอย่างไง
เข้าได้แล้ว นี่ไงเราเข้าได้แล้วเห็นเปล่าบอกแล้วว่าเข้าได้เห็นเปล่าเห็นไหม
เออเราเข้าได้เรารีบไปก่อนเราจะโดนแบนทั้งคู่ดีกว่า
เออเออ เห็นไหมบอกแล้ววิธีที่เราพาเข้าได้เห็นเปล่านอกจากจะเป็นนางฟ้าเราเรายังเป็นคนดีแล้วเราก็ยังพาเพื่อนเข้าบ้านเพื่อนได้ด้วยเห็นไหม
ทำไมพี่เอกรู้สึกร้ายลูกตามากเลยเอ้ยแย่แล้ว
อ่ะอ่ะเขาล็อกบ้าน
โดน ช่วย
เขาล็อกบ้าน
ช่วยด้วย นี่ถ้าพี่เอกกระโดดออกพี่เอกจะตายเลยไหมเนี่ย
เขาล็อกบ้านช่วยด้วย
เราล็อกบ้านแล้วเราต้องหนีออกข้างบน
ช่วยด้วยเราไปดีกว่า ไปแล้วเฮ้ยก็ยังชั่วหน่อยได้ออกมาแล้ว
อ๋อ อ๋อโดดลงดีกว่าไม่ไหวแล้ว
ที่เราอุตส่าห์ทำความดีแล้วเนี่ยนะ
รถพี่เอกหายไปไหนแล้วเนี่ยเอาคันใหม่มาก็ได้
พี่เอกเอาม้ามาไม่ใช่เหรอ
เอาม้าไม่เอาเอามอไซค์แล้ว
เออ
เปลี่ยนใจมา
ไปด้วยไปด้วยเอาไปเลยไปเลย
มานะ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังอื่นกันต่อดีกว่า
เป็นเทวดาขี่มอไซค์เฉยเฮ้ยนี่นี่นี่หลังนี้หลังนี้ตาไวมาก
หลังไหนหลังไหนหลังไหน หลังไหนโอ้หลัง่ใหญ่มากเลย
นี สองหลังเลยหุ้ยนี่หลังนี้คืออะไรมีเด็กๆอยู่ด้วยนี่
โอ้ โอ้หลังใหญ่มากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตรงนี้มีเด็กๆอยู่ด้วยนี่
เขาจะให้เราเข้าบ้านหรือเปล่าอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นี่ไงนี่ไงบ้านหลังนี้ไง เขาจะให้เราเข้าบ้านไหม
ไม่รู้เดี๋ยวล็อกรถไว้ก่อนเดี๋ยวเด็กๆเอารถไปขี่อันตราย
กดติ้งตึง
อ้าวเขาเปิดอยู่แล้วอ่ะ
ไปบ้านเราไหมอ๋อนี่ไงเขาให้เราไปบ้านงั้นเราก็เปย์เขาเลยก็แล้วกันกิฟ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 
อ้าวอ้าวอ้าวกรีฟเลยกรีฟเลยอ้าวให้เลยให้ให้ให้
เอาไปเลยนะ เอาไปกินหนมเอาไปกินหนมโหให้เราเข้าบ้านปกติเราไม่เข้านะเราจะปล้นยัง <laughs> ปกติเราไม่ขออนุญาตนะทุกคน เราปล้นอย่างเดียว มาขอเข้าบ้านหน่อยนะ
นำไปเลยจ้า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้า โหบ้านสวยจังเลยอะ ทำไมบ้านสวยอย่างนี้เนี่ยโหพี่เอกพี่ฝนไม่เคยเข้าบ้านหลังนี้มาก่อนเลยอะ
นี่บ้านใหม่หรอ
ไม่ใช่บ้านใหม่หรอกแต่แบบว่าเป็นบ้านเป็นบ้านรูปทรงรูปทรงกระบอกอะเป็นเป็นบ้านทรงแก้วอะเห็นป่ะเออสวยอะไม่เคยเข้ามาในบ้านหลังนี้มาก่อนเฮ้ยเจอแล้วเจอตู้เซฟ
อ๋อ โอ้
นี่ไงแต่ว่าวันนี้เราเป็นคนดี
โอ้นี่เขาอยู่อนุบาลผีน้อยเหรอ
เออเราเป็นคนดีเราจะไม่ปล้น
อืม
อ่านี่เรามาเปรย์อย่างเดียว
บ้านดีนะเนี่ย
อืมบ้านดีมากเลยอ่ะสุดยอดให้มันมีรูให้เรากระโดดด้วยอ่ะ
นี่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 
ตึงมี
มีรูให้เรากระโดดด้วยโอ
เออมีรูให้เรากระโดดลง้มาเนี่ยสุดยอดเลย
นี่คือใครเนี่ย
นี่คือเพื่อนเรา
อ๋อ
โอ้วันนี้ดีจังเลยนะ เราได้เป็นนางฟ้าแถมเพื่อนให้เราเข้าบ้าน
ใช่แล้ว
เราเป็นคนดีมากวันนี้ทุกคน
เข้าต้องหลายบ้านนะพี่ฝน
ใช่เข้าหลายบ้านมากเลย เอาล่ะทุกคน ถ้าวันไหนเจอนางฟ้าแอบเข้าบ้านแล้วก็เปิดให้เข้านะจ๊ะ เพราะว่าพวกเราจะไปเปรย์จ้ะ
กลัวจะมาปล้น <laughs> เสร็จเรียบร้อยก็โดนแบน
วันนี้ไม่ปล้น วันนี้ไม่ปล้น สนุกมากเลยทุกคน
โอเค ไปกันดีกว่า ตอนนี้อู้เพื่อนมากันเต็มเลยอ่ะ